สวัสดีครับอยู่กับมิตซูซูเปอร์โปรนะครับ
สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
วันนี้นะครับเรามาส่งรถอีกหนึ่งคันนะครับ
ใช่แล้ว
คันนี้ก็จะเป็นตัว Mirage Active Cvt สีเทาไทเทเนียมนะครับฮะ
ใช่ คราวนี้ก็จะมาแบบสไตล์มินิมอลหน่อยนะคะ เน้นการใช้งานจริงๆเนาะ ไม่ได้ว่าเน้นการตกแต่งมากมายเท่าไหร่นะคะ
อ่า นะครับ อ่าโดยราคาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือสำหรับสีเทานะคะไททาเนียมเนาะ แต่ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยก็จะเพิ่มอีก
อ่า
เจ็ดพัน เท่านั้นค่ะ
อ่าเป็น ห้าแสนหนึ่งหมื่นหกพัน นะครับและแน่นอนเห็นอย่างนี้ก็คือเราส่งรถกันแบบเดิมๆกันอีกแล้วนะครับ
อันนี้เดิมมากจริงๆเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะคะ ก็คือเป็น เป็นตัวที่สวยสมบูรณ์มาจากโรงงานแบบนี้นะคะ ไฟหน้าฮาโลเจนแบบนี้เลยเนาะ
ใช่ อ่า
แล้วก็ไม่ได้ติดชุดแต่งอะไร
ล้อกระ ใช่ล้อก็จะมาเป็นล้อกระทะสิบสี่นิ้วนะครับพร้อมฝาครอบล้อให้ด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะ ใช่แล้วเนาะ ภายในก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเนาะเพราะว่า
อ่าเป็นเบาะห้าเหมือนเดิมเลย
อ่า เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นกุญแจรีโมทอยู่แล้ว
นะครับ
แล้วก็มีหน้าจออยู่แล้วนะคะ
อ่าซึ่งรองรับ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับแต่เราก็ยังมีติดฟิล์มให้กันสาดให้เรียบร้อยนะครับโดยคันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าไอ้ที่เราไม่แต่งเพราะเราไปช่วยลูกค้าซับดาวให้เยอะมากเลยนะครับนี่
ใช่ อืม ก็คือ อ่า ลูกค้าผ่านในเกณฑ์ดาวที่
อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่
อ๋อก็คือเป็นเรทที่ต้องดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อ่าแต่ว่าออกรถใช้เงินแค่เพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นเอ้งนะครับ
โอ สบายมาก เพราะว่าจริงๆอ่ะ ถ้าพูดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถเนี่ย จริงๆแล้วคือเป็นหลักแสน
อ่าใช่นะครับถ้า
อ่าแต่ว่าเราอ่ะทำให้ลูกค้าออกรถเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเท่านั้น
โอ้โหนะครับบอกเลย
ลูกค้าก็ยังสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้
ได้นะครับก็ได้รถไปใช้งานเดี๋ยวแต่งเดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลังนะครับมาแต่งที่หลังก็ได้เนาะ
ใช่ ใช่ก็คือ อ่ามี มี มีไว้ใช้งานก่อนก็แบบโอเคกว่าเนาะ เผื่อไปทำงานหรือไปหาเงินได้นะคะ
อ่า ใช่ใช่
เราก็มาแต่งสวยๆได้ ทีละหน่อยได้นะคะไม่ต้องรีบ
ใช่เราอยากเติมล้อใหม่เออเดี๋ยวค่อยเติมได้นี่ใช้ล้อเดิมก่อนก็ได้นะครับผมเนาะ
ใช่ อืม โอเคเลย
และแน่นอนนะครับเราก็ไปส่งรถลูกค้าให้ถึงบ้านด้วยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็ไฟแนนซ์เขาก็ไปดำเนินการถึงที่เนาะ แล้วก็ในโปร
โอ้โห
หมื่นสามพัน เนี้ย ค่าจดทะเบียนอะไรเราก็ฟรีให้ใช่ไหมคะแบบเป็นราคาเน็ตๆอืม
อ่าก็คือหมื่นสามที่จบนะครับเน็ตเน็ตเลยนะนี่นะครับ
ค่ะ
และแน่นอนวันนี้เดี๋ยวเราเอาไปส่งรถที่จังหวัดลพบุรีนะครับนี่
อ๋อก็จะไปอยู่เมืองลิงนะคะ
อ่านะครับก็เดี๋ยวพาน้องคันนี้นะครับน่ารักน่ารักคันนี้ไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวพาน้องหมีไปเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็มาถึงนะครับจังหวัดลพบุรีนะครับแถวท่าวุ้งกันนี่เองนะครับสวัสดีครับคุณเมย์สวัสดีครับพงศกรนะครับอ่ะวันนี้ได้รถไปถูกใจไหมครับ
สวัสดีค่ะ ถูกใจมากค่ะ
ถูกใจมากเลยนะครับโอ้โหก็เป็นตัวมิราจเนาะ
ค่ะ
เห็นว่าตอนแรกโหรอรถนานมาก
สองเดือนค่ะ
สองเดือนนะ
ใช่ค่ะ <laughs> ตอนแรกคือเปิดใจกับเซลล์อีกท่านหนึ่งไป
อ๋อ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็เลยมีเพื่อนแนะนำมาด้วยว่าให้ติดต่อมาทางคุณก๊อฟ
โอ้โห
ก็
ไปแล้ว
ดำเนินเรื่องให้คุณก๊อฟประมาณวันถึงสองวันนะคะ
สองวันนะครับจากรอมาสองเดือนตอนนี้สองวัน
ค่ะ ค่ะใช่
<laughs> เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผมเนาะแล้วก็ได้รถส่งให้ถึงที่ด้วยนะครับโอ้โหวันนี้ก็ได้รถไปถูกใจเรียบร้อยเลยนะครับแล้วไงฝากคุณเมย์เชียร์ผมหน่อยแล้วกันถ้าสมมติมีคนสนใจรถมิซูออกรถจากใครดีครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าก็ให้ติดต่อกับคุณก๊อฟได้เลยค่ะได้รถไวเดินเรื่องไวมากเลยค่ะ
โอ้ โอเคเลยยังไงต้องขอบคุณคุณเมย์คุณสกรมากๆเลยนะครับเฮงเลยนะครับครับใครสนใจนะครับโปรดีๆนะครับรถไวๆนะครับจัดเต็มขนาดนี้นะครับต้องที่ก๊อปปี้ซูซูเปอร์โปรอีกช่องทางคือ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Joe Mitsu IMP นะครับวันนี้ผมลูกฮะไปก่อนนะครับบ๊ายบาย